ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นไต้หวันของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางวันนี้วิ่งรูดสองกับสาม ฟันสอง เจาะสองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ เม็ดเดียวสองแปด ชุดสามตัว ห้าสองแปด หกสามศูนย์ และเจ็ดสองหก
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ